สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้อ่านมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อสร้อย วิจาโร วัดเขาแก้ววรวิหาร จังหวัดสระบุรี วันนี้ผู้อ่านจึงขอรวบรวมเรื่องราว คำบอกเล่าที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เล่าถึงหลวงพ่อสร้อย วิจาโร มาเล่าให้ฟังค่ะ หลวงพ่อฤาษีเล่าถึงหลวงพ่อสร้อย วิจาโร วัดเขาแก้ว จังหวัดสระบุรีไว้ว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ หลวงพ่อฤาษีเคยพบพระองค์หนึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ คือระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ต่อกัน พระรูปนั้นมีชื่อว่าพระสร้อย ท่านว่าท่านเป็นชาวจังหวัดสระบุรี ไม่เคยเรียนหนังสือมาก่อนเลย แม้หนังสือไทย ปกติท่านก็อ่านไม่ออก ท่านว่าเมื่อท่านอายุได้เจ็ดปี มีพระในถ้ำเขตจังหวัดสระบุรีท่านหนึ่ง ไปเยี่ยมท่านที่บ้าน เมื่อพระรูปนั้นจะกลับถ้ำ ก็ได้ออกปากชวนท่านไปอยู่ด้วย ท่านก็ขออนุญาตโยมพ่อ โยมแม่ จะไปอยู่ที่นั่นกับพระรูปนั้น โยมทั้งสองก็อนุญาตด้วยความเต็มใจ ท่านเล่าให้ฟังว่า เมื่อไปอยู่กับพระรูปนั้น ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เพราะในถ้ำมีพระอยู่สองถึงสามรูป ท่านบิณฑบาตกลับมาแล้ว ท่านฉันจังหันเสร็จ ต่างก็บูชาพระ แล้วก็นั่งภาวนากัน ตลอดวัน ตลอดคืน ไม่ใครมีเวลาพูดคุยกัน พระท่านก็สอนให้พระอาจารย์สร้อยภาวนาด้วย ทำอยู่อย่างนั้นจนครบบวช พระที่ท่านพาไปก็พาออกมาบวชที่บ้าน บวชแล้วก็พากลับมาอยู่ที่ถ้ำ นั่งภาวนาตามเดิม หลวงพ่อสร้อย วิจาโร เป็นพระเถระที่มีคุณด้านวิปัสสนากรรมฐาน ผู้คนในเขตจังหวัดสระบุรีรู้จักท่าน ด้วยวัดปฏิบัติท่านเคร่งครัด น่าเคารพเลื่อมใส ท่านฉันอาหารมังสวิรัติเพียงวันละหนึ่งมื้อ ต่อมาพระครูศรีรัตนาบาลได้นิมนต์ท่านมาจำพรรษาณวัดเขาแก้ว จังหวัดสระบุรี เพื่อขอบารมีท่านช่วยสร้างวัดภูเขาแก้วที่กำลังสร้างแต่ยังขาดแคลนปัจจัยอยู่มากในเวลานั้น ขอท่านช่วยสร้างวัดให้เสร็จลุล่วงเสียที ซึ่งเวลานั้นกำลังก่อสร้างพระเจดีย์และศาลาการประเรียน ต่อมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่ ท่านป่วย ได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่บางกะปิพระนคร ใครจะนิมนต์ท่านไปในชายคาบ้าน ท่านก็ไม่ยอมเข้า ต่อมาพลเรือตรีสนิท เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือได้ไปพบเข้า มีความเลื่อมใส นิมนต์มารักษาตัวที่กรมแพทย์ทหารเรือ ให้พักอยู่ที่ตึกหนึ่ง เป็นตึกคนไข้พิเศษ ปฏิปทาของหลวงพ่อสร้อย คือตอนเช้าท่านต้องบิณฑบาตทุกวัน ท่านไม่ได้ไปไกล ท่านจะออกจากตึกคนไข้พิเศษหนึ่ง แล้วเดินไปที่ประตูทางเข้าโรงพยาบาล ซึ่งตรงนั้นมีต้นมะฮอกกานีอยู่ทางซ้ายมือ ชิดประตู ต้นใหญ่มาก ท่านเอาบาตรไปแขวนที่ต้นไม้นี้ แล้วท่านก็ยืนหลับตา คนเขาก็เดินผ่านไปมา นี่ไม่ใช่ป่า คนเดินกันขวักไขว่ แล้วท่านก็ยืนหลับตาอยู่ ประมาณ สิบสี่ นาที จึงลืมตาขึ้นแล้วถือบาตรกลับ ส่งให้นายทหารหัวหน้าตึก แล้วเข้าห้องพักคนป่วย ตรงจุดที่ท่านไปยืนใต้ต้นมะฮอกกานีนั้น เป็นทางผ่านเข้าออกของคนไปมาปกติ ทุกคนเห็นท่านยืนเฉยๆ ไม่มีใครเอาอะไรไปใส่บาตรให้ แต่ทุกครั้งที่ท่านเอาบาตรกลับ จะต้องมีข้าวสุกสีเหลืองอ่อนๆ ประมาณ สองถึงสาม ทัพพี และดอกไม้แปลกๆ ที่ไม่เคยเห็น ดอกใหญ่เกือบจะเต็มบาตร ติดมาด้วยหนึ่งดอกทุกวัน สร้างความแปลกใจแก่ผู้พบเห็นเป็นประจำ บาตรที่ท่านพระอาจารย์สร้อยจะเอาไปแขวนนั้น มีนายทหารเรือเป็นคนจัดให้ท่าน นายทหารเรือผู้นั้นยืนยันว่า ตนตรวจและทำความสะอาดทุกวัน รับรองว่าบาตรไม่มีอะไรจริงๆ เมื่อท่านเอาบาตรไปแขวน ก็อยู่ในสายตาพวกตน เพราะไม่ไกล ห่างจากตึกประมาณไม่ถึงสิบเมตร และติดกับประตูกรมแพทย์ทหารเรือ แต่แปลกตรงที่เราไม่เห็นว่ามีใครเอาอะไรมาใส่บาตรเลย ทุกครั้งที่ท่านเอาบาตรส่งกลับให้ จะมีข้าวและดอกไม้กลับมาด้วยทุกวัน ปกติท่านสอนเตือนให้นายทหารเรือละชั่ว ประพฤติดีทุกวัน ทำเอานายทหารเรือเลิกสุราเมาไปได้หลายคน วันหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ไปที่กรมแพทย์ทหารเรือ พอไปถึงนายทหารเล่าพฤติกรรมแปลกประหลาดของหลวงพ่อสร้อยให้ฟัง หลวงพ่อฤาษีนึกในใจว่าพระอาจารย์สร้อยผู้นี้ได้ฌานโลกีและอย่างสูงอาจได้พระอริยบุคคลก็ได้ ดังนั้นหลวงพ่อฤาษีจึงได้บอกกับบรรดานายทหารเรือว่า เอาอย่างนี้สิ เรามาลองท่าพระอาจารย์สร้อยดูสักทีหนึ่ง คือลองพูดภาษาต่างๆกับท่าน ถ้าท่านรู้เรื่องและพูดได้ทุกภาษา ฉันคิดว่าพระอาจารย์สร้อยนี้เป็นอริยเจ้าขั้นปฏิสัมภิทาญาณ ผู้ที่จะได้ปฏิสัมภิทาญาณต้องเป็นพระอรหันต์เสียก่อน คุณสมบัติปฏิสัมภิทาญาณจึงจะปรากฏ หลวงพ่อฤาษีจึงได้รวบรวมนายทหารเรือที่พูดภาษาต่างประเทศได้หกภาษา คือ ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน ญี่ปุ่น และมาลายู แล้วจึงส่งนายทหารเรือที่ชำนาญภาษาต่างๆ เข้าไปพูดกับพระอาจารย์สร้อย ปรากฏอัศจรรย์ว่าพระอาจารย์สร้อยสามารถพูดโต้ตอบได้ทุกภาษา เล่นเอานายทหารเรือชุดนั้น งงไปตามๆกัน นายทหารเรือชุดนั้นได้กราบเรียนแล้วถามพระอาจารย์สร้อยว่า ไปเรียนภาษาต่างประเทศมาจากไหน จึงสามารถพูดได้ทุกภาษาเช่นนี้ พระอาจารย์สร้อยตอบด้วยความเมตตาว่า อาตมาไม่ได้เคยเรียนมาก่อน เห็นเขาพูดมาก็มีความเข้าใจ และพูดได้ตามต้องการ เมื่อฟังเขาพูดมาก็มีความรู้สึกเข้าใจ เช่นเดียวกับพูดภาษาไทย เหตุนี้หลวงพ่อฤาษีจึงสงสัยว่าหลวงพ่อสร้อยองค์นี้จะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ต่อมานายทหารเรือแจ้งให้หลวงพ่อฤาษีทราบว่าหลวงพ่อสร้อยกำหนดเวลามรณภาพ ท่านบอกว่าใครจะเอาอะไรก็เอา ท่านจะตายเดือนนั้น เดือนนี้ ถ้าจะต้องการอะไรให้ไปหาท่านก่อน คนที่ไปก็ได้ของดีพิเศษมาทุกคน คือว่ามีคำสั่งมอบหมายสมบัติชิ้นสำคัญก็คือ ให้รู้จักเป็นคนมีจิตใจเมตตา ให้มีเมตตาเป็นปกติ มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา แล้วก็มีการให้ทาน การสงเคราะห์ทาน รู้จักรักษาศีล สำหรับศีลอย่าให้ขาดตลอดชีวิต และให้รู้ตัวเสมอว่า เราจะตาย นี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่หลวงพ่อสร้อยมอบแก่บรรดานายทหารที่มีความเคารพในท่าน และเมื่อพวกนายทหารได้รับแล้ว ก็มาบอกหลวงพ่อฤาษีทราบ ท่านก็บอกว่านั่นเป็นของดีที่สุด คุณจะไปเอาพระ เอาตะกรุด อะไรนั่นก็ดีเหมือนกัน ถ้าหากคุณแขวนพระไว้ แต่คุณประพฤติตัวเป็นโจร พระท่านก็ไม่เอาด้วย เพราะหากว่าพระเป็นโจร พระก็ศีลขาด ถึงแม้ร่างกายคุณเป็นฆราวาส แต่ใจคุณเป็นพระ ก็เชื่อว่าคุณเป็นพระทั้งตัว พระที่แปลว่า ผู้ประเสริฐ ฝากทุกท่านติดตามรับฟังเรื่องราวในตอนต่อๆไป กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ